มีบริการอะไรบ้างไงครับ
ที่นี่นะครับเดินเข้ามาถ้าเห็นก่อนเลยเราก็จะเห็นในส่วนของ Pet Shop ที่เป็นอาหารสัตว์ลักกี้ลักกี้รักนะลักกี้มานั่งตรงนี้เลย
แต่ได้อยู่นะ
ลักกี้มานั่งกับพี่กายตรงนี้อึ๊บ
ตัวนี้เขาตัวผู้ตัวเมียครับ
น้องลักกี้เป็นตัวเมียน้องลักกี้เป็นผู้หญิงจริงๆมันผมมาทำแบบว่าเป็นแบบเป็นละครน้องหมาด้วย
อ๋อ โอเค ยังไง
อย่างหมามีห้าตัวอย่างเงี้ยก็จะพากแบบอ่ะเสียงหนึ่งสมมติสมมติสโนสโนจะวิ่งมาเออสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวกับเออ
อ๋อ
Pet Shop มาเที่ยวกันไหมทุกคน
อย่างนี้โอ้ดีมากเลยอ่ะอะไรเงี้ย
เจอเจอมาดามโรสก็ไป
เออ
เธอจะไปที่ไหนกันเหรอเออฉันจะไปเที่ยว Pet Shop ใช่ไหมมาเที่ยวที่แบบ
อ๋อ อ๋อ
Captain Quint Paradise
ภาคไปด้วย
จนผม
อืม
พากอย่างเงี้ยครับมีคนเห็นได้ไปพากลงของหนังจริงๆยังยังไม่ออกเขายังไม่ให้บอกแต่ว่าออกสิ้นปีนี้เป็นเกี่ยวกับคริสต์มาส
หนังเรื่องอะไร โอเค อ๋อเหรอ
สุดได้ได้โอกาสจากการ
เออแล้วช่วงช่วงโควิดที่ผ่านมา
ครับ
โดนผลกระทบไหมที่ร้านเนี่ยอืม
โควิดที่ผ่านมากระทบครับกระทบหนักเลยอย่างสาขา CDC อ่ะจริงๆเพิ่งเปิดเลยเพิ่งเปิดได้อาทิตย์เดียวมั้งโควิดมาปิดห้างครับ
อืม อืม
พนักงานสี่คนตอนนั้นคือแบบทำยังไงดี
อืม อืม
สาขาเมื่อก่อนเรายังไม่ได้ทำตรงนี้เราทำสนามบินน้ำร้านก็โดนสั่งให้ปิดเพราะว่าเขากลัวว่าจะมีโอกาสแพร่กระจายของเชื้อโควิดได้ทุกอย่างปิดหมดพนักงานตอนนั้นน่าจะประมาณสิบห้าคนแล้วต้องมานั่งประชุมกันแล้วจะทำยังไงดีให้มีรายได้รายจ่ายพอที่จะแบบจ่ายทุกคนได้
อืม อืม อ่าฮะ อืม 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 อืม
ก็เลยออกธุรกิจใหม่ขึ้นมารถอาบน้ำตัดขน
อืม อ๋อคืออะไร
เป็นรถที่ไปถึงบ้านเลยใช่ครับ
ดิลิ ดิลิเวอรี่ไป เอออันนี้แจ๋ว
รถไปถึงบ้านอันนั้นเป็นธุรกิจใหม่ที่งอกขึ้นมาแล้วก็ปรากฏว่าดีมากดีเกินคาดแบบคิวแบบแน่นเพราะว่ากลายเป็นว่าทุกคนไม่อยากออกจากบ้านแต่ให้เราไปหาเขาถึงบ้านเพราะหมาเนี่ยยังไงก็จำเป็นที่จะต้องอาบน้ำ
เออ อืม ใช่
ยังไงก็ต้องอาบแล้วก็พอออกธุรกิจนั้นมากลายเป็นว่าเอ้ยทุกคนก็โฟลว์ต่อไปได้อยากจะได้สินค้าจาก
อื
Pet Shop เหรอโอเคเดี๋ยวติดไปให้กับรถ
ม เออ
เออก็เหมือนซื้อ Delivery แล้วเราก็ส่งให้เลยถึงบ้าน
ไปด้วยแล้วก็ไปอาบน้ำอะไรด้วยเลย
ใช่ครับ
อ่าโอเค
ก็รอดก็รอดกลับมาถึงวันนี้เลย
เพราะว่าจริงๆอ่ะช่วงโควิดอ่ะคนน่าจะเลี้ยงสัตว์เยอะขึ้นด้วยไหมอ่ะเพราะว่าเหมือนกับอยู่บ้านแล้วก็เหงาป่ะใช่ไหม
จริงๆช่วงโควิดอ่ะเป็นช่วงที่หมาโดนทิ้งเยอะที่สุดเพราะว่าตอนนั้นมันมีข่าวออกมาว่า
หรอ
สัตว์เลี้ยงสามารถติดเชื้อโควิดได้พอวันรุ่งขึ้นผมได้มีโอกาสคุยกับบ้านพักพิงน้องหมาจรอะไรเงี้ยครับ
ครับ
กลายเป็นว่าหมาเนี่ยมาใส่ใส่กล่องเนี่ยไปอยู่ด้านหน้าเขาไปทิ้ง ชิวาว่าปอมหมาใหญ่อะไรเอ่ยคือแบบโดนทิ้งเยอะมากเพราะว่าความเชื่อผิดๆที่ว่าว่าน้องติดโควิดแล้วจะสามารถกระจายเข้าคนได้
ซึ่งจริงมันไม่ใช่นะ
จริงๆแล้วอ่ะผลวิจัยออกมาผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันติดได้จริงหรือเปล่าแต่ว่าเออจริงๆแล้วคนนี่แหละเอาเชื้อไปสู่ไปสู่เขาแล้วก็จริงๆแล้วมันไม่ใช่เชื้อที่มันร้ายแรงอะไรขนาดนั้น
นั่นน่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
อืมก็ต้องแบบมีความ
โอเค
อันไม่ใช่ลักกี้ลักกี้ก็คือนอนให้ทำได้ทุกอย่างเลยนะครับลักกี้ชอบมากเกย
ใช่ ชอบมากเลยนะคะ เมื่อกี้ไม่ทำก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์นะคะ
ตะเกยตะเกยตะเกย ใช่ตอนนี้หลับแล้วนะครับ
<laughs> โอเคหลับจริงๆนะเนี่ย
หลับแล้วสบายมากเลยขอโทษขอโทษ
โอเคนี่เห็นไหมเขาบอกเขาบอกว่าเขาบอกว่าทำไมไม่ทำต่อ
ขอโทษขอโทษขอโทษ โอเคทำต่อก็ได
เอ้อสบายจังเลย
เออไปทำสปาเลย
พอแล้วแหกคอแถบแล้ว ใช่คุณกายเชิญ
ครับผมอย่างจุดเด่นที่ร้านอย่างเงี้ยที่ผมแบบตั้งใจให้ทำแบบว่ามันแตกต่างจากร้านอื่นก็คือว่าเราสามารถดูน้องอาบน้ำได้ฝั่งนี้เราก็แบบอ่ะเดินมาเลยมาดูว่าแบบ
พาชม ไหนไหน
น้องกำลังทำอะไรอยู่อยู่ในขั้นตอนไหน
ครับ อืม
อะไรแบบนี้ครับ นี่หันไปก็จะเห็นน้องกำลังทำอยู่แล้วก็จะเห็นสภาพห้องเห็นความ
อ๋อ
วุ่นวายในห้องของช่างเนาะว่าแบบจะเจอกับอะไรบ้าง
อ่าเฮ้ยทำไมมันไม่มีอ่างแบบสไตล์แบบวินเทจ
อันนี้จะเป็นอ่างจากุซซี่อันนี้เป็นอ่างสปาแล้วก็อันนั้นจะเป็นอ่างอาบปกติ
อ่า อ๋อ
ครับ แล้วก็มีเครื่องเป่าแห้งสำหรับน้องแมวที่กลัวมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะแยกห้องห้องตัดขนกับห้องอาบน้ำออกจากกัน
อ่าฮะ โอเค อืม
ประมาณนี้ครับ
แล้วแล้วแก้ปัญหายังไงสมมติถ้าเกิดแบบว่าเฮ้ย แมวหรือว่าสุนัขที่แบบมาแล้วอุ๊ยเครียดกลัวมากเนี่ยคุณทำไงอ่ะ
อืม แล้วก็คือจะแยกเราเราเราที่ร้านเนี้ยครับเราจะไม่ได้รับ walk in มันคือจะเป็นการจองคิวเข้ามาก่อนล่วงหน้าถ้าหากว่าเราก็จะดูเวลาเลย
อ่า อ่า
สิบโมงถ้าเจอหมาใหญ่แล้วแมวก็จะต้องไปทำตอนเที่ยง
อืม
เที่ยงก็จะเจอกับแมวด้วยกันหรือเจอหมาพันธุ์เล็กอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
อ่างหมาเล็กก็ทำตรงนี้ถ้ามีแมวอยู่แมวก็จะได้ไปทำห้องนู้นไปตัดแล้วคือแยกห้องกันจะได้ไม่เครียดมาก
อ่า โอเค โอเค โอเคโอเคเข้าใจอ่าโอเค
ประมาณนี้ครับ อ่า
จ้ะอันนี้อันหนึงแล้วอ่ะมา
คาเฟ่เนี่ยเป็นส่วนที่ ตั้งใจที่จะทำให้มันแยกออกมาอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะแบบว่าเวลา
มุมมุมแบบพักผ่อนของของเจ้าของเจ้าของ
เวลาลูกค้า เวลาลูกค้าเจอหมาเห่าเยอะๆข้างในเสียงดังมากๆแล้วเขาอยากจะมานั่ง
อืม
สงบสงบตรงเนี้ยก็ได้
อืม
ก็จะมีเครื่องดื่มมีของทานเล่นมีแซนด์วิชอะไรเงี้ยระหว่างรอน้องอาบน้ำ
เอ๊ นี่นี่
ครับผม
เพียบเลยนี่ beverage นะสมูทตี้ก็มี
ใช่ มีมีเครื่องดื่มทุกอย่างเลยครับผม
appetizer add on อืมส่วนของของข้าวนี่ไงนี่นี่พวก
ของคาวก็จะมีพวกทูน่าแซนด์วิชมีสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แซนด์วิชมี ham and cheese waffle อ่า
ครับคาเฟ่เป็นส่วนที่เพิ่งบิวเพิ่งเริ่มทำก็น่าจะเป็นเอ่อ
อ่า
ช่วงช่วงนี้แหละที่กำลังแบบว่าทำเมนูขึ้นมาใหม่ให้คนได้ลองกันประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู pet shop
ครับ อ่า โอเค เนี่ย นี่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 
อันนี้เป็นของของผมเองเขาจะชอบทะเลเขาชอบว่ายน้ำหมาผมเองครับชื่อสโนอันนี้ชื่อสโนครับเขาชอบเขาชอบดำน้ำนะ
นี่หมาหมาหมา หมาเราใช่ไหม ชื่ออะไรครับ โอ้ยตัวมันเริ่มเลยนะ เฮ้ย มันมันดำ
เขาดำ
แบบว่าไปทะเลก็คือว่ายเลย
เขาเราหน้ามุด
มุดเลย
จริงๆ
เหรอ
ใช่ครับ
ไม่ได้สอนเขาเลยเขาทำเขาเอง
อ๋อเขาชอบอยู่แล้วชอบเอง
ไม่แต่ว่าเริ่มมาจากว่าก็พาไปว่ายน้ำก่อนอะเนาะ
เราไปว่ายเองแล้วเขากระโดดลงน้ำ
เดี๋ยวอันนี้คือสระน้ำบ้านคุณปะ
ไม่ใช่อันนี้เป็นโรงแรมโรงแรมที่หมาพักได้
อ๋อ
เขาก็แบบกระโดดลงแล้วก็รู้เลยเขาชอบว่ายน้ำมากครับก็เลยแบบ
อ่า ดีแล้วเดี๋ยวสระเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็
พรีเซนเตอร์ number one ได้เลย
เสร็จ เสร็จ เสร็จ
เดี๋ยวจะพาไปดู pet shop
ได้อันนี้ขึ้นใช่ไหมไม่ใช่
อันนี้ก็ใช่อันนี้คือของผมหมดเลยอันนี้ก็เป็นแก๊งมินิแก๊งตัวเล็กแก๊งเราจะมีแก๊งตัวเล็กแก๊งตัวใหญ่แล้วก็มีแมว
ใช่ด้วยเหรอ อ๋อ อ๋อ โอเค
ครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดู
อ่ะได้
pet shop
จ้ะ มาครับ
ครับผมก็อย่างที่บอกว่าเรามี pet shop พวกผลิตภัณฑ์ที่หายากๆหน่อยอย่างพวกแบบเนี้ยพวกกระเป๋าที่มีกระเป๋าติดแอร์ติดพัดลมอะไรเงี้ยครับเป็นของ Pet Kid Thailand เราก็จะแบบว่าพยายามหาให้มันพรีเมียมที่แบบหาซื้อที่อื่นยากๆหน่อย
มาฮะแต่ขอแอบดูราคาหน่อย
อ่าพวกแบบ ได้ครับไม่ไม่แพง
เฮ้ยไม่แพงว่ะ
อันนี้คือเป็นกระเป๋าที่แบบอยู่ในเมืองร้อนๆได้เลยเพราะข้างในก็จะมีแอร์
เฮ้ย เดี๋ยวมันมีแอร์อยู่ข้างในเหรอ
ใช่เป็นพัดลมเหมือนแอร์อะไรเงี้ยครับเปิดไฟได้
อ๋อ ตายแล้วนี่ราคาราคาโอเคมากเลยนะ
พวกนี้ก็จะเป็นของล้ำๆใช่สามารถใช้กับน้องแมวได้น้องหมาพันธุ์เล็กได้
เฮ้ยแจ๋ว สวยด้วย นี่นี่คือนำเข้ามาเหรอ
เอ่ออันนี้จะเป็นมีแบรนด์ที่คนไทยเอาเข้ามาอยู่แล้วเราก็เอาเข้ามาขายได้ เชิญครับ
อ่าไปมานี่อันนี้เต็มเต็ม เต็มเต็มเลยอันนี้คือ
อันนี้ก็จะเป็นโซน pet shop
pet shop แบบ เพียบเลยมาดูนี่เอาแนะนำเลยโอ้โหมันมีอะไรที่แบบ
ใช่
คือมันมีทั้งนำเข้าแล้วก็คุณมีคุณผลิตเองด้วยไหม
มีที่เป็นเอ่อ distributor เองของเราเอง
อ๋อเป็น distributor เองด้วยอ่ะ
มีครับ
แนะนำไปเลย
ก็ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่อะครับมันจะเป็นโซนเนี้ยมันจะเป็นของ innovative ที่แบบว่าเฮ้ยน้ำพุอัตโนมัติเครื่องให้น้ำอัตโนมัติ
อื ม
เอ่อแบบไร้สายก็มีชาร์จทีหนึ่งอยู่ได้แบบยี่สิบชั่วโมงก็มีครับ
อ่าฮะ
ก็จะเป็นเครื่องให้อาหารเวลาแบบลูกเจ้าของไม่อยู่บ้านอะไรเงี้ยครับก็จะสามารถ
เฮ้ย
ตั้งเวลาแล้วให้ให้อาหารได้ด้วย
เฮ้ยแจ๋ว เฮ้ยแจ๋วว่ะ
จะเป็นของล้ำๆอ่ะได้เลยอันนี้จะเป็นเครื่องให้อาหารอัตโนมัติข้างในเนี่ยเราสามารถใส่อาหารได้ให้เต็มนะครับ
ในในในพูดถึงอันนี้ก่อนมันมันยังไง โอเค ครับ
แล้วก็เราก็ตั้งเวลาครับ
สามสี่วันปุ๊บเราอัดอาหารลงไปแล้วก็ตั้งตั้งแล้วก็ให้เขาไหลลงมา
ใช่แล้วก็จะเป็นแบบที่เก็บอาหารแบบดีๆหน่อยเป็นสุญญากาศเพื่อกันความชื้นอะไรอย่างเงี้ยครับแบ่งเก็บได้
อ่า อื ม ซึ่งจะบอกว่านี่ดูป้ายราคาไม่ได้แพงแบบ
ไม่แพง
ไม่ได้แพงนะนี่คือสาสามารถที่จะซื้อซื้อได้เลยอ่ะ
ใช่สามารถมีติดบ้านได้เลยเวลาแบบเฮ้ยเราเลี้ยงแมวแล้วเราแบบไม่มีเวลาอยู่บ้านเราต้องไปต่างจังหวัด
จริงๆเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดพี่ซื้อสักอันนี้ลดมีเปอร์เซ็นต์ลด
ได้ได้เดี๋ยวดูให้ครับ <laughs> โอเค
เฮ้ยมานี่นี่แล้วอันนี้มันคืออะไรนะ
อันนี้จะเป็นกระทะที่บ้านผมมีอันนึงแล้วผมชอบมากเพราะว่ามันจะเย็น
อันเนี้ย เย็นอ๋อหมายความว่าถ้าแมว
ลงไปมันก็จะเย็นใช่ถ้าจับดูเนี่ยมันจะเย็นครับผม
เข้าไปนอนจะเย็นเขาชอบ เฮ้ยเจ๋งนะ
จะเป็นเหมือนกระทะให้น้องลงไปนอน
แล้วไม่ใช่อะไรนะมันมันมันดีไซน์มันสวยด้วยไง
แล้วก็ ใช่กลุ่มพวกนี้บางบางทีเขาเราจัดบ้านเราแต่งบ้านอะไรเงี้ยครับพวกนี้เป็นอุปกรณ์ที่สามารถแต่งบ้านได้ด้วย
ดีไซน์มันสวย โอเค อ่ะไปต่อ
ครับผมแล้วก็พวกผลิตภัณฑ์ที่ผมเป็นแบบเป็น distributor เองละกันเนาะก็จะเป็นในกลุ่มของเอ่อสายจูงของเล่นปลอกคออย่างพวกของเล่นพวกนี้ครับเวลาเราให้น้อง
อืมอืม อืม อืม
อยากให้น้องเล่นนะเราก็คงจะกังวลว่าถ้าน้องกินเข้าไปจะอันตรายหรือเปล่า
เออ
บางตัวเนี่ยมันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขากัดไปแล้วกินเข้าไปได้เลยอย่างอันเนี้ยครับมันทำมาจากแป้งข้าวโพด
อ๋อ
พอแป้งข้าวโพดเนี่ยมันจะออกมาเป็นซี่ซี่ซี่เขาก็ค่อยแทะแทะไปเรื่อย
โอเค แทะแทะไป
เหมือนแทะขาโต๊ะเขาก็จะชอบแทะอะไรแบบนี้ด้วยครับ
อืม อืม แทนที่จะไปแทะขาโต๊ะบ้านก็มาแทะอันนี้
ก็มาแทะอันนี้แล้วก็วางไว้ทุกจุดเลย
อ่า
นะครับเขาก็จะชอบมากๆแล้วก็จะมีกลุ่มที่แบบเล่นกับน้องเอาอาหารไว้ตรงกลางแล้วก็โยนเป็นจานร่อนก็ได้
อ๋อ
ครับผมพวกนี้ก็จะเป็นทำมาจากยางชนิดพิเศษที่แบบเวลากัดแล้วมันจะไม่ขาด
อ่า
ครับแล้วก็จะมีหลายแบบเลยแล้วก็จะมีกลุ่มของเล่นอื่นๆนะครับ
ชื่อชื่อชื่อว่า
Comfy Comfy ครับอันนี้ผมเป็น distributor ของเมืองไทยก็คือจะส่ง pet shop ร้านอื่นๆในเมืองไทยด้วย
อื
นะครับ
ม
อย่างอะไรที่ไม่ค่อยได้เห็นก็จะเป็นพวกแบบถุงเก็บอึของน้องเวลาไปเราพาไปเที่ยวต่างจังหวัดที่แบบมืดๆไม่มีไฟอันนี้ก็ทำเป็นไฟฉายได้
อืม อื
แล้วก็เก็บอึถุงเนี้ยก็เป็นถุงที่
ม โอเคก็ดึงมาปุ๊บแล้วก็เก็บเขาปั๊บก็ทิ้ง
ละลายได้เองตามธรรมชาติ ใช่ ใช่ครับ
ง่ายเลยพกไปเลย
เพราะเราต้องปลูกฝังให้แบบว่าเวลาพาไปเที่ยวเราต้องเก็บมูลของน้องใช่
ต้องรับผิดชอบนะอ่า
จะได้แบบมีที่ที่ต้อนรับคนเลี้ยงหมาไปได้เยอะๆมากขึ้น
โอเคโอ้แจ๋ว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 
ใช่แล้วก็จะมีในกลุ่มของเนี่ยครับ accessory แต่งตัว
อืมอืม
พวกแชมพูต่างๆที่เลือกใช้เสื้อผ้าน้องเสื้อชุดคู่คนกับหมาก็มีนะครับ
เออ เออ
หรือว่าจะเป็นแบรนด์อย่างอันเนี้ยก็จะเป็นของผมนำเข้าเองเหมือนกันนะครับก็จะเป็นพวกกลุ่มปลอกคอสายจูง
<laughs> เดี๋ยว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 อันนี้อันนี้คือ
ภาระ
ใครคิดเนี่ย
อ่านี้คนมีภาระจะเป็นเสื้อคนหมาก็จะใส่เป็นภาระนะครับ น่ารัก
มีอะไรอีกอ่ะ
ชีวิตดีๆสู้ชีวิตชีวิตสู้กลับ
น่ารักน่ารักจังเลย สวยจังเลยอ๋อก็คือมันก็จะว่าเสื้อของเจ้าของใส่คู่กับ
ใส่คู่กัน
เสื้อสัตว์เลี้ยงเรา
ขายดีนะอันนี้คนชอบหยิบซื้อเพราะว่ามันแบบ
เฮ้ยอันนี้อันนี้ฮาว่ะอันนี้อันนี้ฮาเออนี่ฮา
น่ารักดี ภาระกับคนมีภาระ
<laughs> จริงๆอันนี้ไปให้ไม่ต้องสัตว์เลี้ยงได้ไหมไปให้คนอื่นใส่ไปตัวเป็น
ให้คนอีกคนไม่ได้
ไม่สมมติเนี้ยผมใส่เสื้อตัวคนมีภาระส่วนภาระไปให้แฟนใส่
อ่ะฮะ โอ้โหให้แฟนเป็นภาระเหรอแต่ว่าชุดมันเป็น
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
โอเค ได้ครับได้อยู่ที่เราต้องการเราจะทำอะไรก็ได้ครับผม
<laughs> โอเคอะต่อ
อ่ะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นในกลุ่มของพวกปลอกคอใส่จูง accessory ต่างๆถ้าเป็นสมัยก่อนนะคนอาจจะไม่ได้เน้นมากเพราะว่าเขาจะมองว่าแบบเออคนเลี้ยงหมายังไม่เยอะแต่ปัจจุบันน่ะถ้าหากว่าเราออกนอกบ้านเนี่ยกฎข้อบังคับที่ต้องใช้เลยคือสายจูงเพราะว่าเวลาน้องไปเจอตัวอื่นอะไรเงี้ยครับมันคือความปลอดภัย
อืม เออ อืม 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 อื
ด้วยนะเราก็ต้องเลือกอะไรที่มันแบบว่าเฮ้ยเออ
ม
สะดวกสบาย
สบาย
สะดวกสบายคนนี่แหละ
ดูดูดูแล้วมันมันมีดีไซน์ที่แบบแล้วโดยวัสดุเนี่ยดูสิมันดูพรีเมียมมากเลยนะเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าอย่างอันเนี้ยเห็นโซ่ครึ่งหนึ่งอ่ะมันถูกดัดแปลงมาจากอันที่เป็นครูฝึกใช้เยอะๆที่เป็นโซ่ทั้งอัน
ที่เขาที่เขาจะกระตุกตึกให้ให้หยุดถูกไหม
ใช่ให้อ่ามันเป็นแบบ <coughs> ให้เขาได้ยินเสียงแต่ทีนี้พอมันเป็นโซ่ทั้งอันเนี่ยความลำบากคือพอโดนขนเข้าไปมันก็จะกินขนของน้องเข้าไปด้วยเขาเลยทำผ้าครึ่งหนึ่งแล้วก็ทำโซ่อีกครึ่งหนึ่งเพื่อที่จะไม่กินขนแล้วก็ยังได้ยินเสียงกระตุกคลึกอยู่ประมาณนี้ครับ
อ๋อ อ่า เข้าใจเข้าใจดีจังเลย อืม
ครับผมก็ pet shop เราก็จะประมาณนี้ครับผม
ท้ายก็ให้คุณกายฝากถึงแฟนๆของเรา
โอเค
แล้วก็ลูกค้าของเรา
ครับก็ฝากร้าน Captain Quint Paradise ด้วยละกันเพราะว่าเป็นร้านที่เราตั้งใจทำขึ้นมา
จ้ะ ครับ
แบบตอบโจทย์นอกจากสัตว์เลี้ยงของเราเองอ่ะเราตอนนี้เราได้ดูแลน้องหมาที่เป็นชีวิตของน้องลูกค้าด้วยนะครับก็ถ้าหากว่ามีโอกาสมาใช้บริการเรามีสองสาขาตอนนี้นะครับก็มีสาขารัตนาธิเบศร์นะครับติด
อืม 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 ครับ ครับ
MRT บางรักใหญ่ทางออกที่สองเลยหรือว่าจะไปที่
อืม
CDC ก็ได้ทางนั้นก็จะมีสนามมีเอ่อ
อืม
grooming ใหญ่ๆนะครับผมถ้าใครอยู่ฝั่งใกล้ฝั่งไหนก็ไปฝั่งนั้นเลยแล้วก็เร็วๆนี้นะครับจะเปิดสาขาราชพฤกษ์นะครับ
อืม อืม
ก็น่าจะอยู่ในช่วงของมกรากุมภาปีหน้า
ซึ่งที่เนี่ยมีสระว่ายน้ำด้วย
ใช่ที่ราชพฤกษ์ก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยมีโรงพยาบาลด้วยนะครับซึ่งไปร่วมหุ้นกับเอ่ออีกที่หนึ่งนะครับก็ยังไงถ้ามีโอกาสได้มาลองใช้ก็
อืม โอเค
มาหากันได้ครับ
<laughs> อ่าแล้ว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 ถึงเรียกอะไรอ่ะแฟนๆนี่ก็แบบบางคนเรียกมีคำแนะนำไหมอ่ะสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงอะไรที่แบบว่า
ติดตาม โอ้ยมีตลอดอย่าง
อ่านิดนึงนิดนึง
ลูกค้าเวลาเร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 า
เดี๋ยวคนอยากจะเลี้ยงสัตว์ฝากถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราได้เจออ่ะ อ่าฝากถึงคนที่อยากอยากจะเลี้ยงแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เลี้ยงใช่ไหม
ใช่ใช่ อืม
จริงๆก็อยากให้ศึกษาก่อนนะไม่ได้อยากแนะนำให้แบบว่าเฮ้ยวันนี้ฉันเลี้ยงฉันมีความพร้อมฉันจะไปซื้อเลยก็มันไม่แนะนำเราอยากแนะนำให้แบบเอ้ยไปหาร้านที่แบบว่าเนี่ยมีพื้นที่ที่เจอน้องหมามานั่งศึกษาสายพันธุ์ก่อนสมมติอยากเลี้ยงพันธุ์อะไรโทรเข้ามาพี่คะวันนี้มีพันธุ์นี้มาไหมคะหนูขอเดี๋ยวมามานั่งทานคาเฟ่แล้วเดี๋ยวขอมาดูน้องหมามานั่งคุยกับเจ้าของหน่อยยินดีเลยครับอันนั้นอาจจะดีมากๆเลยแล้วก็อยากให้หลายๆคนตัดสินใจจะเลี้ยงอ่ะมาดูมาศึกษามาเล่นก่อนนะครับอย่างไปคาเฟ่ที่เขามีน้องหมาก็ได้ไปศึกษาว่าเฮ้ยนิสัยประมาณนี้ทำไมถึงนิสัยแบบนี้อ๋อเขาเข้าโรงเรียนฝึกแล้วถ้าไม่เข้าโรงเรียนจะเป็นนิสัยประมาณไหน
เออเออ เออ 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 อื ม อืม ดีมาก อืม อืม
ไปศึกษาก่อนสุดท้ายแล้วมันจะทำให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นเพราะว่าคนเลี้ยงทุกคนมีความรับผิดชอบ
อืม อืม อืมโอ้โหสุดยอดมากขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับที่แวะมาหาครับผม
ครับคุณกายนะครับนะครับวันนี้อ่ะสุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับช่อง PetsPloy Channel วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ว่าแล้วก็ช้อปปิ้งเลยดีกว่า
จัดเลย
<laughs> อันนี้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 